แก้อาการคัน อันเนี้ยเจ้ากรรมนายเวร ฮะไปทำอะไรเข้ามา นี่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  เนี่ยเจ้ากรรมนายเวรหนู พี่เห็นไหมแสงริบหรี่ริบหรี่เห็นไหม นี่ ก็พูดไปเลยหนูอยากฟัง อาการที่มันเกิดเนี่ย มันเกิดจากขึ้นจากอะไร ที่มันคันๆอยู่เนี่ย หายใจฟุดฟัดเนี่ยมันเป็นเวรเป็นกรรมอะไร ไหนบอกหน่อยดิ ฮะ ทำไมไม่บอกอ่ะ
ก็คนไม่เชื่อจะบอกทำไมล่ะบอกทำไม
หนูไม่ได้บอกว่าไม่เชื่อ แต่หนูอยากฟัง
ฟังว่า
นี่นี่ตรงนี้
ฟังว่าอะไร
นี่นี่ตรงนี้คัน
ฟังว่าอะไร
คือเป็นผิวหนังคันเนี่ย มันมาจาก
คือพี่ก็ยกตัวอย่างของแฟนพี่เนาะ
อืม
แฟนพี่เขาก็ทำงานเกี่ยวกับยีสต์ไอใช้ยีสต์เนี่ยเนาะมาเพาะ แล้วก็มาอยู่ในห้องแลบ
อืม
เสร็จแล้วก็เขาเป็นโรคผิวหนังอย่างเงี้ย
อือฮะ
แขน ตรงข้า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 ง ข้างนี้ก็เป็น นู่นน่ะเขาก็เป็นเลือดออกซิบๆเลยแล้วแขนนี่ก็เป็นผื่น
อือฮะ
คัน
อือฮะ
แล้วก็เป็นอะไรที่ พี่ก็ถามว่าทำไมเธอเคยไปฆ่าเพราะว่าเหตุที่มันเกิดกับเราเนี่ยก็เกิดจาก เราผิดศีลห้านะ อย่าง
คือฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
อยากเอาละที่เป็นอย่างนี้มันก็จะต้องเป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่มาชอนไชใต้ผิวหนังเราอะนะ
คือ คือมันเป็นเวรกรรมกับเกี่ยวกับมันถึงได้มีโรคอะไรเนี่ยนะ
มันเป็น เราเคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอย่างเช่น คนที่ อย่างแฟนพี่เขาก็ฆ่ายีสต์อะเนาะ
อือฮะ
ที่เอาเขาทำในอยู่ในห้อง
อือฮึ
แลบที่ใช้เกี่ยวกับทำขนมปังอะนะ
โอเค
ใช้ยีสต์มาทำขนมปังยีสต์ซึ่งมันมีชีวิตไหมพี่ก็ถามเขานะ แกก็บอกว่ามีชีวิต ก็ต้องเอายีสต์ที่มีชีวิตเพื่อจะมาเป็นส่วนผสมที่ทำให้
ถามหนูหนูเคยฆ่าอะไร
ทีนี้แกก็บอกว่าโอ้ฆ่าแล้วเป็นสัตว์เป็นโอ้เป็นเยอะมากเลย ทีนี้เขาเป็นสัตว์เล็กอะนะเขาเป็นสัตว์เล็กเขาจะมาฆ่าเรา
อือฮึ
มันก็ไม่ได้เขาก็รวมตัวกัน แล้วเข้ามาอยู่ในเนื้อในหนังเรานี่ แล้วมันก็
มา
มันก็มารบกวนมาแก้แค้น
แก้แค้นอะนะ เอา
อันนี้เป็นความพี่ฟังมาแล้วมาประมวลผลเอาเองอะนะ
โอเค
แล้วก็บอกเขาว่านี่เห็นไหมเขาก็มารวมพลังกันแล้วก็มาชอนชัยอยู่ใต้ผิวหนังคุณนี่เห็นไหม
อือฮึ
คุณก็เป็นอย่างนี้อย่างนี้เพราะฉะนั้นคุณรู้สึกไหมว่าคุณไปทำอาชีพก็จริง
อือฮึ
คุณมาเลี้ยงครอบครัวก็จริง แต่คุณไม่เคยรู้สึกสำนึกว่าคุณได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
อือฮึ อืม
ถึงจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยแต่เขารวมตัวกัน
อืม อืม
ฆ่าเป็นเยอะๆนี่ มันก็ส่งผลถึงคุณ
อืม อืม
ทีนี้ถามว่าคุณมาเลี้ยงครอบครัวลูกคุณเมียคุณเนี่ยเขารู้สึกสำนึกตรงนี้ไหม
อืม
เขาก็อาจจะไม่รู้สึก โดยเฉพาะคุณคุณเป็นฝรั่งคุณก็ไม่รู้สึก
อือฮะ
แต่ถ้าคุณ
อันนี้พี่ไปพูดกับแฟนฝรั่งโอเคแล้วเขาว่าไง
ก็สามีนี่แหละ
อ่าฮะโอเคโอเค
ผัวฉันนี่แหละเออ
อ่าอ่า
ถามว่า คุณรู้สึกไหม
อ่าฮะ
ถ้าเป็นคุณเป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อย ถ้าเขาไปฆ่าคุณอย่างนั้น คุณจะเสียใจคุณจะเจ็บใจไหม
เออ
คุณลองรู้สึกเสียใจไหม
อือฮึ
คุณลองรู้สึกสำนึก คุณรู้สึกขอโทษเขาเป็นไหมฮะ
อือฮึ
เออเขาใช่ถึงจะมาเลี้ยงอาหารเลี้ยงอะไรแต่ว่ามันไม่มีเหตุผลอะไรทั้งที่โลกของเยอรมัน หมอก็ดีอะไรก็ดีคุณไปหาหมอ แต่คุณไม่หาย คุณมา
อือฮึ
60-70คุณก็ยังเป็นอยู่
อือฮึ
คุณลองคิดดูสิ
อือฮึ
นี่ก็บอกเขาก็ลองให้เขาสำนึกกันนะให้เขารู้สึก
เออ
ให้ถ้าคุณต้องรู้สึกจริงๆนะ
อืม
5 ปี10 ปี แต่เราก็ต้องเขาก็ต้องยาทาแต่ยาทาแล้วก็ทามาก่อนหน้าเรา มันน่าจะหายมันน่าจะดีแต่ก็ไม่ดี
อือฮะ อือฮะ อือฮึ
สุดท้ายเขาก็ค่อยๆดีขึ้น
อือฮะ
ทีนี้เขาก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยพวกเสื้อผ้าอย่างนี้
สัตว์ ดูแลดีขึ้นเพราะพี่ทายาให้เขาเปล่า
ส่วนหนึ่งก็ทายาด้วยมันก็ต้องมันหลายอย่างมันก็ต้องประกอบกัน
เออ แล้วเขาก็แล้วก็ขออภัยเขาก็ขอแก้ว
แล้วก็ขอโทษขออโหสิกรรมกับเจ้ากรรมนายเวรเขาด้วย
อือฮึ
จากนั้นตรงเสื้อผ้าเขาก็ต้องดูแลความสะอาด ดูแลความสะอาด
คือองค์ประกอบหลายๆอย่าง
โอ้หลายอย่างทำจิตใจให้มันดี แล้วก็รู้สึกสำนึกในกรรมเวร
เออ อืม
ไม่ว่าจะเป็นอาชีพที่เราทำอยู่อะไรก็ตาม
อืม
มันก็ล้วนแล้วแต่เราไปทำลายฆ่าชีวิตเอาชีวิตเขาทั้งนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่พี่ได้เห็นแล้วสามีพี่เขาก็รู้สึกว่าอืมเขาก็ขอบคุณพี่
พี่พูดอย่างเงี้ย หนูอะแล้วเขาก็เชื่อเขาก็ขอบคุณใช่ไหม
โอ้ขอบคุณเพราะว่าแขนเขานี่ที่เคยคันกระยึกกระยือเขาก็ดีขึ้นหลังเขาก็ค่อยๆดีขึ้น
ขอบคุณ อืม
ตรงคอนี่ที่เป็นผื่นคันตรงข้างๆแก้มเขานี่เหมือนเป็นรอยเลือดซิบๆขึ้นมาก็ดีขึ้น
อืม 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 อืม
จนเขาก็บอกว่าโอ้ขอบคุณมากนะที่อะไรก็รวมๆกันนั่นแหละ
อืม
คุณแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งคุณก็อย่าเป็นคนขี้โกรธขี้โมโหหรือ อะไรที่มันอึดอัดขัดข้องเนี่ยคุณก็ต้องไม่ใช่ระบายมาทั้งหมดก็ไม่ได้
อือฮะ
ไอ้ที่คุณเก็บกักคุณไม่พูดออกมามันก็ไม่ได้
อือฮะ
เราก็ต้องเป็นกลางๆอะไรอย่างเงี้ย
อือฮะ อืม
มันก็ต้องประกอบกันหลายๆอย่าง
อืม
จนในที่สุดเขาก็ สุขภาพเขาก็ค่อยดีขึ้น
อือฮะ
แล้วเขาก็บอกว่า ขอบคุณมากนะอะไรอย่างเงี้ย
ที่พี่พูดมาเนี่ยเพราะอะไรหนูนึกถึงพ่อหนู เพราะอะไรวะพ่อหนูอ่ะเขาจะเล่าอะนะหนูก็มีเรื่องเล่า ไม่ใช่ที่ว่าหนูปั๊บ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 กับพี่ไม่ใช่ว่าหนูจะเถียงพี่นะหนูก็มีเรื่องเล่าพี่ฟังหนูนะเมื่อกี้พี่ฟังคุยไปสี่เนี่ย5 นาทีอะ เดี๋ยวนี้หนูจะคุยมั่งพี่จะฟังหนูไหม พี่ต้องฟังหนูนะบังคับ หนูอะได้ยินพ่อหนูพูดเหมือนพี่อะ ทำไมถึง พี่พูดมาทำไมหนูถึง เออ หนูถึงคิดถึงพ่อว่าทำไมพูดถึงพ่อ พ่อหนูเขาบอกว่า ไม่รู้เวรกรรมอะไรเนี่ย เขาอะ ปวดคอ ปวดขา ปวดคอ ไปหาหมอเท่าไรก็ไม่หาย เขาก็นึกถึงเวรกรรมเหมือนพี่นี่แหละ เขาบอกว่า เวรกรรม เขาพูดคำนี้จนเขาตายไป แล้วพวกหนูก็ฟังแล้วหนูไม่รู้จะทำไง เขาอะก็คิดถึงเวรกรรมที่ทำมาทำอะไรไว้ทำไมถึงปวดคอ
เรารู้ไหมว่า
รถ รถไปล้มเดี๋ยวก่อนรถเขาไปล้มแล้วคอเคล็ดแล้วก็เคล็ดมาแล้วก็ หันเอี้ยวไม่ได้เนี่ยเขาบอกว่ามันเกิดจากเวรกรรมที่เขาอะ ไปทำปลา ไป
มาหาปลาแล้วไปค่ะ
ไม่ไปตัดคอ หัวปลาเพราะว่าทำ
เอามาแกง
เอาเอาแต่หัวปลาเพราะแม่หนูอะชอบกินแต่หัวปลาเขาก็
มาต้มมายำทำแกงกิน
แม่หนูจะกินแกงนะเนื้อไม่เอาเอาแต่หัวปลาไปตลาดแม่หนูก็บอกว่า เออซื้อปลาแต่เอาแต่หัวพ่อหนูก็ซื้อหาปลามาได้เขาก็ทำปลาเขาตัดหัว ตัดหัวเอามาเพื่อจะมาแกงให้แม่เขาบอกเนี่ยเขาทำให้เขาคอเคล็ดเวรกรรมเนี่ย
อืม เนี่ยมันจะสำนึกได้
กู เขาบอกเนี่ยกูเนี่ยเออเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแม่
เนี่ยเขาสำนึกนั่นน่ะเขารู้สึกตัวแล้ว
เขาบอกว่า
การสำนึกกรรมนี่เป็นสำคัญที่สุด
เขาก็บอกเนี่ยเป็นเพราะหนูก็ฟัง
อืม เพราะความรักไง
หนูก็ฟังเขาว่ามันเขาบอกว่ามันเป็นเวรกรรมนะเขาเนี่ยเขา
ใช่
ก็ไปหาพระไปอะไรไป
ไม่
นู่นนี่นั่นไป
มันก็ไม่ได้ดีขึ้น
หลายที่ก็ไม่หายเขาบอกอะนะเพราะว่า
มันก็จนก็เขาตายไปกับความเจ็บเคล็ดคอใช่ไหม
อืม แต่เขาก็เป็นโรคอื่นแต่เขาก็พูดถึงเรื่องเนี้ยเขาพูดเรื่องทำปลา
โอ้มันมีหลายกรรมมันมีหลายกรรมมันมีหลายเวรมันมีหลายกรรม
อืม ซึ่ง ซึ่งอันนี้หนูก็เป็นคนเออหนูก็ฟังอะนะหนูเคยได้ยิน ไม่ใช่ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อหนูก็ฟัง แล้วไม่รู้จะทำไงพ่อ
ทำยังไงก็แค่เราสำนึกอะ
ไงก็คือไปหาหมอนะ ยังไงก็ไปเอ็กซเรย์ไปหาหมอ
ใช่ก็ต้องไปหาหมอด้วยเพราะว่าเราก็ต้องเชื่อในปัจจุบันด้วย
อืม อือฮะ
เพราะว่าเสื้อผ้าหน้าผมหรือว่าอาหารการกินหรือว่าอากาศหรือว่า สิ่งแวดล้อมที่เราจะต้องดูแลตัวเราประกอบกันไป
ก็รักตัวเองให้เป็นดูตัวแลตัวแล
ออกกำลังกายอะไรพวกนี้
ดูตัวแลดูแลตัวเองให้เป็นอ่ะ
อย่างแฟนพี่นี่พี่จะดูแล
โอ้มันมีคลิปสั้นอยู่คลิปหนึ่งคำคมหนูจะบอกว่าเขาบอกว่า
ดูแลแกดีมากผ้าเดี๋ยวที่หลับที่นอนเนี่ยพี่จะเปลี่ยน
ให้หนูพูดตัวไหนเขาบอกว่าให้เราอะทำบุญให้ตัวเองมั่ง
ทำอะไรอ่ะ
ถ้า
พี่ทำอยู่ประจำ
ทำบุญให้คนอื่น หรือว่าทำบุญให้ใครต่อใครเขาบอกให้หัดทำบุญให้ตัวเองบ้าง การทำบุญให้ตัวเองก็คือการหันมารักตัวเอง
โอ้ยเราก็ลองรักตัวเองอยู่แล้วแหละไม่มีใครไม่รักตัวเองหรอก
การที่รักแบบบอกว่ารักรักรักแต่ว่า มาอะไร ฮะ
อืม
บอกว่ารักรักแต่ว่าไม่ได้ดูแลตัวเองให้ดีอะไรอย่างเงี้ยไม่ทำบุญให้ตัวเองก็บอก
อย่างพี่นี่
แต่พี่ทำบุญให้ตัวเองยัง
ทำพี่ทำตลอด
รักตัวเองมากไหม
รักพอสมควร
แล้วรักมากกว่าใคร
วิธีการรักของพี่ก็คือ
ฮะ
พี่ก็ จะกินอาหารให้มันถูกธาตุตัวเองถึงแม้ว่าเราอายุมากเราจะมีโรคนี่โรคนั้นต้องกินยา
พี่เป็นธาตุอะไร
ธาตุไฟ
แล้วหนูอะ
เพราะเพราะตัวจะร้อนเอาจะไปรู้เหรอตัวใครตัวมันเนาะ
หนูธาตุน้ำ งั้นเดี๋ยวหนูถึงได้คอยดับพี่อยู่เลย
อืม พี่จะไหม้เธอตลอด
ไปไปแล้วไปแล้วนะคะเดี๋ยวไฟ <laughs> เดี๋ยวไฟจะไหม้แล้วรู้ว่าอยู่กับไฟนี่เองโอ้ยตายแล้ว
แต่ไฟในครอบแก้ว
เอาเหรอ
เพราะฉะนั้นใครอยู่กับพี่จะอุ่นอบอุ่น
อ๋อเหรอคะ
จริง
เออมันบางที
เห็นสิก็ดูสิใครเห็น
อุ่นจนร้อนอ่ะ
ใครเห็นใคร
เนี่ยขาเขอไหม้แล้วเนี่ยที่ไม่ไหม้เนี่ยสงสัยพี่แน่เลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย อุ่นจนร้อนจนไหม้แล้วเนี่ยผิวไหม้แล้วเนี่ย โอ้ไฟอบอุ่นเหรอคะ
โอ้ ไฟในครอบแก้วพี่อะ
อ๋อเหรอคะแล้วหนูเอาน้ำอะไร
น้ำขี้สีกมั้ง
คืออะไรอ่ะ ฮะ น้ำอะไรนะ
น้ำขี้โคลน
โอ้โห
น้ำโสโครก
โอ้โห ว่ากันขนาดนั้นเลยเหรอพี่อะให้เปลี่ยนคำใหม่น้ำอะไร
น้ำอมฤต
นี่ออกอากาศนะเนี่ยน้ำอะไร
น้ำอมฤต
หนูว่าเป็นธาตุน้ำน้ำอะไร
น้ำอมฤต
พูดไปเรื่อย มันไม่ตลกนะเราทำคลิปมาเนี่ย โอเคนะคะก็มาฟังเรื่องกรรมนะคะ จาก
ความจริงอะไรคือการกระทำ
คุณพี่ละออก็คือว่าสรุปแล้วก็คือให้เราระลึกถึงกรรม
การกระทำ
คือการกระทำคือ
เอา
ถ้าจะให้อธิบายก็คือให้เราสำนึกผิด ในสิ่งที่เราทำไม่ดี
โดยยึดหลักศีลห้า
นะคะสิ่งที่เราเคยทำอะไรมาแล้วเราก็สำนึกว่าผิดอันนั้นไม่ดีนะแต่เราไม่ใช่ว่าสำนึกแล้วเราสรุปนะคะไม่ใช่ว่า
มันจะดีเลยไม่ได้
ไม่ได้ทำให้เราไม่สบายใจการสำนึกผิดหมายถึงว่าเรารู้ว่าอันนั้นผิดแล้วเราก็ไม่
ไม่ทำอีก
ควรที่จะกลับหันไปทำอีกการสำนึกกรรมของคุณพี่ นะคะ
แล้วก็ตั้งตนอยู่ในปัจจุบันในความคุณงามความดี
นะคะที่เขาพูดมาเมื่อกี้คือถ้าเกิดว่าถ้าพี่พูดให้สำนึกกรรมสำนึกกรรมแล้วพี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่อธิบายว่าคือเราสำนึกกรรมเรารู้ว่าสิ่งที่ผิด
เราก็ทำดีในปัจจุบันด้วย
แล้วพี่ไม่ได้อธิบายพี่บอกว่าเนี่ยมันกรรมมันกรรมหนูก็ไม่เข้าใจหนูก็เลยมาทำคลิป
แล้วทำไม
เพื่อที่จะ รู้รายละเอียดว่าเนี่ยสำนึกกรรมโดยที่เราไม่ได้ เราสำนึกกรรมแล้วแต่ว่าเราไม่ได้เป็นทุกข์
สำนึกรู้การกระทำของตนเองไม่ใช่สำนึกกรรมหรอกเรียกว่ารู้การกระทำของตนเอง
ที่ผ่านมาแล้วก็แก้ไข
มันแก้ไขไม่ได้หรอกมันผ่านมาแล้ว
แก้ไข คือไม่แก้ไขและทำทุกวันนี้ให้ดี ไม่กลับไปทำสิ่งนั้นอีกไง
ใช่สำนึก
หนูพูดถูกหรือพูดผิดคะ
รู้สึก ถูกถูกหมด
ขอบคุณค่ะ
กขคงถูกหมดทุกข้อ
ผ่านสอบผ่าน <laughs> อย่างที่คุณครูละออการันตี <laughs> ถูกถูกทุกข้อ
โอ้
ธาตุไฟนะเนี่ยใครจะมาอยู่ในไฟ
โอ้ ถ้าโอ้ย
ฮะ
ถ้าใครมาอยู่เนี่ยอุ่นเลยจะบอกให้
เหรอ
เออ
อุ่นจนร้อนใช่ไหม
อุ่นจนร้อนอย่าเข้าใกล้ก็แล้วกันระวังจะอุ่น
โอเคแล้วเราก็จะจบกันด้วยประการราชนี
สา
สาธุสำนึกกรรุมนะคะสาธุค่ะ
ธ สาธุ
สาธุคุณครู
อืม
คุณครูละออสาธุบายบายสวัสดีค่ะ
อืม